สวัสดีค่ะ พึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมาอัปเดตในส่วนของ Hot News ประจำวันที่ 9 สิงหาคมนะคะคุณพึ่งคะวันนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเหรอคะ
เวลา 13:46 นนะคะ ซึ่งเป็นเวลาท้องถิ่นของประเทศจีนนะคะ มีเกิดการระเบิดของตู้สินค้าค่ะบนเรือที่ท่าเรือหนิงโบโจชานนะคะของประเทศจีนนะคะ ก็จะเป็นตู้สินค้าที่อยู่บนเรือ YM Mobility ค่ะน้องอุ้ม
อืม
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยมันน่าจะส่งผลยังไงต่อใช่ค่ะ
ณตอนนี้ใช่ไหมคะก็คือก็จะเกิด port congestion แน่ๆที่หนิงโบอะค่ะแล้วก็อาจจะไปมีเกิดนะ
อืม
ท่าเรือใกล้เคียงอย่างเช่นเซี่ยงไฮ้ค่ะน้องอุ้มค่ะ
อ๋อ อย่างนี้เนี่ยในส่วนของลูกค้าที่อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยค่ะน่าจะมีผลกระทบอะไรจากเหตุการณ์นี้บ้างเหรอคะ
เนื่องจากหนิงโบเป็น Transshipment Port นะคะก็อาจจะเกิด Port Congestion ได้อะค่ะน้องอุ้มค่ะ
อืมอ๋อสำหรับ routing ที่ว่าจะต้อง transship ที่หนิงโบใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าเรือลำนี้เป็นเรือที่เป็นเส้นทาง Far East นะคะเดินทางออกจากประเทศจีนไป Middle East ด้วยอะค่ะ
อ๋อก็เลยน่าจะแบบ ไม่ได้ส่งผลโดยตรงต่อลูกค้าที่ประเทศไทยแต่น่าจะมีผ่ลต่อพวก
ใช
transshipment ต่างๆ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้มูลค่าความเสียหายอะค่ะยังไม่สามารถสรุปได้กำลังอยู่ในระหว่างตรวจสอบอยู่อะนะคะแล้วก็สำหรับในส่วนของ
อืม อืม
WICE เนี่ยค่ะลูกค้าของ WICE อะทางเราได้ตรวจสอบแล้วก็คือไม่มีสินค้าของลูกค้า WICE อยู่บนเรือลำนั้นนะคะ
อืมโอเคค่ะ
ค่ะ ซึ่งณตอนนี้ถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านทราบผ่านช่องทางนี้นะคะเกาะติดสถานการณ์กับ WICE
อยู่กับพวกเราที่ WICE Hot News
ไว้ใจให้
ไว้ใจให้ WICE ดูแลเพราะเรา take care โลกใบเดียวกัน
WICE ดูแลเพราะเรา take care โลกใบเดียวกัน
ขอบคุณที่ไว้ใจให้ไว้ดูแล เราจะ take care เราสัญญา